สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกไม้สวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญที่หลังนะคะ นี่นะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตา TW นะคะ เป็นลายจุดเบอร์สองนะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะนี่นะคะลีจะตัดริบบิ้นสี่เส้นที่ความยาว เก้าสิบเซนติเมตรนะ รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลย ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา สวมด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะสวมด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สี่นะคะ สอดเข้าตรงช่องที่หนึ่งนะ แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่สามออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐานสี่ ทีนี้เราก็จะมาสานเป็นฐานแปดกันนะคะ ลีจะจับริบบิ้นฝั่งด้านขวามือ ทับเฉียงขึ้นมาด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ เสร็จแล้วจับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือ ทับเฉียงลงมาด้านล่าง แล้วจับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่างนะคะ สอดเข้าตรงช่องนี้นะ นี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะ เสร็จแล้วค่อยๆจับดึงขึ้นมานะคะ กดกดจับจับให้กระชับนะ แล้วก็จะได้เป็นฐานแปด ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองจะทับด้วยเส้นที่สาม และเส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เราจะมีริบบิ้นสี่เส้นด้านบน แล้วก็มีริบบิ้นสี่เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมา เอาหนึ่งด้านล่างขึ้นมาด้านบน สองด้านบนวางลงมา เอาสองด้านล่างขึ้นมาด้านบน สามด้านบนวางลงมา เอาสามด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่สี่ด้านบนวางลงมา เอาสี่ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะคะ นี่นะ เราก็จะเหลือริบบิ้นสี่เส้นด้านบนเหมือนเดิม ทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่หนึ่งด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่สองสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ให้ขึ้นมาด้านบนเลยนะคะ นี่นะ ถ้าริบบิ้นบิดเราก็จับให้เข้าที่นะคะ นี่นะ ได้แบบนี้ เส้นที่สามค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลย แบบนี้นะ แล้วเราก็จะค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่สี่ค่ะ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ออกช่องถัดมาเลยนะคะ นี่นะ ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะ จับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาจับให้เข้าที่อีกนิดนึงนะคะ นี่นะทีนี้เราก็จะมานับข้ามสามเส้นแล้วพาดนะหนึ่ง สอง สามจับเอาริบบิ้นพาดมาหนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมา หนึ่ง สอง สามจับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นแล้วนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะคะขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเส้นถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะคะคือเส้นนี้นะ ต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะ ทีนี้ก็เส้นที่สามนะจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะเดียวกันสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมาเลยนะนี่นะคะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะ จะได้แบบนี้ทีนี้ลีก็จะปล่อยมือออกมานะคะจับให้เข้าที่ค่ะ ทั้งแปดเส้นเลยนะ นี่นะคะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่านสามเส้นนะหนึ่ง สอง สามแบบนี้นะ ทั้งแปดเส้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วจับให้กระชับเลยค่ะทั้งแปดเส้นเลย นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าเร็วช่วงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนนะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะตรงกับเส้นของเขาเองเลยนะคะให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมานะคะ ได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลย นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะ จะได้ในลักษณะนี้นะคะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ดีจะจับริบบิ้นเส้นที่หนึ่งขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่สอง เส้นที่สองทับด้วยเส้นที่สาม เส้นที่สามทับด้วยเส้นที่สี่ เส้นที่สี่ทับด้วยเส้นที่ห้า เส้นที่ห้าทับด้วยเส้นที่หก เส้นที่หกก็จะทับด้วยเส้นที่เจ็ดนะคะ เส้นที่แปดค่ะ ทับเส้นที่เจ็ดเข้าไป เสร็จแล้วริบบิ้นจะเรียงกันมาในลักษณะนี้นะ ทีนี้เราก็จะรวบมารวมกันเลยนะคะ จับหมุนมานะ นี่นะคะ ตัวนี้คือฐานของเส้นที่แปดนะ ทีนี้เราก็จะเอาริบบิ้นทั้งหมดรวบมาใช้นิ้วก้อยฝั่งด้านซ้ายเกี่ยวไว้ก่อนนะคะ ตัวนี้คือตัวฐานของเส้นที่แปดนะคะ เราจะมาเสียบตรงถัดมานะคะ ก่อนที่จะถึงตรงตัวฐานเส้นที่แปดนะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวฐานนี่นะคะ ตรงตัวดอกนะ ลอดผ่านมาเลยนะคะ ตัวนี้คือเส้นที่แปดนี่นะ ให้สังเกตอย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เสียบลงมาเลยนะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะ นี่นะ ได้ในลักษณะนี้ ต่อเลย จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า ขยับมาตรงปลายนะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกเลยนะคะ ไล่เรียงกันมาแบบนี้เลยนะคะ นี่นะ นี่นะคะ ต่อเลยนะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จับกลีบให้ขึ้นมานิดนึงนะเพิ่มความสวยงามนะคะดูความสวยงามเลยแบบนี้นะคะทีนี้เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนี่นะให้ตรงกับเส้นของเขานะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็ค่อยๆดึงลงมานะคะนี่นะได้แบบนี้ต่อเลยเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะได้แบบนี้นะดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันเลยนะคะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงใต้เส้นถัดจากเส้นของเขานี่นะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนค่ะแบบนี้นะคะต่อเลยจับริบบิ้นพับมาด้านหน้าขยับมาตรงปลายนะแล้วก็เสียบลงไปตรงใต้เส้นถัดจากเส้นของเขานะคะ แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้งแปดเส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะ นี่นะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้งแปดเส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เหรียญตอนขั้นตอนสุดท้ายกันเลยนะคะ ใส่เหรียญลงไปเลยนะ นี่นะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกเบญจมาศแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ